ครับ คลิปนี้ จะมาอธิบายพื้นฐาน เรื่องของสมดุลนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า CG Center of Gravity อะไรนี่แหละ สมมุติว่าอันนี้คือจะเอามาประยุกต์ใส่ว่าวนะครับ สมมุติว่า อันนี้ คือความยาวของโครงว่าว ตัวนี้คือโครงว่าว ในทางอุดมคติ สมมุติว่าอันนี้เป็นโครงว่าวในทางอุดมคติก็คือ มีขนาดเท่ากันน้ำหนักเท่ากันทุกส่วน ตรงกลางก็คือตรงนี้ เมื่อเราวางโครงว่าวลงตรงนี้ปุ๊บ น้ำหนักสองข้างมันก็จะสมดุล balance กัน ความยาว ตรงสองข้างอันนี้คือตรงกลางมันก็จะสมดุลกัน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเพิ่ม น้ำหนักลงฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ถ้าเพิ่มลงเท่ากันจุดสมดุลก็จะอยู่ตรงกันนะครับ
Balance point or fulcrum in the middle.
เดี๋ยว ลองดูนะครับเขาก็จะทำการ
If we load two, be exactly 100 inches from
เพิ่ม เขาก็จะเพิ่มน้ำหนัก ลงข้างละ100สมมติว่าเป็น100กรัมแล้วกัน มันก็จุดศูนย์กลางมันก็จะอยู่ตรงกลางอยู่เหมือนเดิม <coughs> ถ้าเปรียบเทียบก็คือ อันนี้ให้ฝั่งนี้เป็นหัวว่าว ฝั่งนี้เป็นท้ายว่าว อันนี้ก็คือขาน้ำหนักฝั่งนี้ก็จะมีขา ไม้ขาสองข้างของว่าวจุฬาแล้วก็ไม้ปีกล่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ปีกบนแค่อันเดียว นั่นหมายถึงว่าน้ำหนัก ฝั่งขาก็จะเยอะกว่า ซึ่งจุดศูนย์กลางตรงนี้ มันก็จะสมมติว่าอยู่ที่เดิม น้ำหนักฝั่งนี้เยอะกว่า มันก็จะ ฝั่งนี้มันก็จะเอียงลงมาแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเราไม่อยาก ให้ฝั่งนี้เอียงฝั่งนี้หนักกว่าเอียงลงมาแบบนี้ เราก็ต้องขยับจุดศูนย์กลางตัวนี้ เข้ามาหาตัวนี้เพื่อที่จะให้มันอยู่ในแนวราบเดิม โดยการขยับจุด CG ตัวนี้เข้ามาฝั่งที่มีน้ำหนักมากกว่า หรือถ้าเราไม่อยากขยับตัวนี้ ก็คือเราขยับ ไอ้ตัวเนี้ย ขึ้นมาทางนี้มากกว่า ขึ้นมาตรงนี้ เยอะกว่าปุ๊บจุดศูนย์กลางก็จะอยู่ที่เดิม นะครับเขาจะจำลองให้ดูประมาณนี้
Fulcrum, which is at the 100 inch. Heavier one At the same position. In order to balance this plank now, that fulcrum or center of gravity will need to move closer to the heavier weight. If we want to bring the CG back to the 100-inch point, we could just swap the other weight for a 150-pound one, or we could slide this weight way out till it's hanging over the edge. This will also have the effect of moving this placed further out from center will have
ครับประมาณนี้ <coughs> มันก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับ สมมุติว่าให้ตัวนี้เป็นสนูว่าวเนาะ ถ้ามันหนักท้ายเยอะเกินไป เราก็ขยับสนูว่าวขึ้นปุ๊บจุดศูนย์กลางก็จะอยู่ที่เดิม อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ แรงยกปีกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งคลิปนี้ยังไม่ได้อธิบาย แรงยกปีกตัวนี้จะเป็นชื่อว่า CL ไม่ใช่ CG จะเป็น CL แต่ว่าอันนี้คือพื้นฐานเรื่อง CG ก่อนนะครับ ที่จะเอามาประยุกต์ใช้ในว่าว สิ่งที่ผมจะลองทำดูก็คือ ผมจะ ให้ CG นี้อยู่ตรงกลางว่าว แล้วก็ขยับสนู หา ให้มันได้ CG หยุดอยู่ตรงศูนย์กลางว่าวพอดี แต่ว่าเราอาจจะปรับระดับ เข่าให้มันชักหน้าขึ้นนิดนึง แล้วก็ลองเอาไปปล่อยดู ว่าว่าวมันจะสมดุลดีไหมนะครับ ประมาณนี้ครับ